สวัสดีค่ะ เจอกันอีกสักหนึ่งบรรยากาศค่ะ อันนี้เราก็ไปเก็บหญ้าตั๊กแตนมาจากคลิปที่ผ่านมาเนาะค่ะ เดี๋ยวเราต่อจากคลิปที่แล้วค่ะ เรามาทำอะไรเอ่ยนี่แหละค่ะ หน้าตาของเขา เรามาทำไข่เจียวนั่นเองค่ะ ช่วงนี้ก็อุดมสมบูรณ์นิดนึงค่ะ หลังจากหิมะละลายพวกหญ้าตั๊กแตนพวกวัชพืชต่างๆก็ขึ้นมาค่ะ ชนิดไหนที่ว่าเอามาทำอาหารได้มาปรุงอาหารได้พวกเราก็จะเก็บมานั่นเองค่ะ ตอนนี้เขายังขึ้นอ่อนๆอยู่ค่ะ ก็ต้องรีบเก็บค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะแก่นั่นเองค่ะ ถ้าเครือของเขายาวแล้วเดี๋ยวเขาก็จะแคะจะแกน ช่วงนี้เพิ่งโผล่มาจากดินค่ะ ก็น่ารับประทานค่ะ อันนี้จะสองอย่างนะคะ ที่ยายสนเก็บคลิปที่แล้วนะคะ เป็นหญ้าตั๊กแตนกับถั่วหนูค่ะ อันนี้เราก็จะเอามาทำเป็นไข่เจียวนั่นเองค่ะ Mä paistan kananmunasekka. Sitten mä laitan sojaa. Laita ihan pikkusen, ei paljon. ก็เติมไปด้วยซอส ผงรสดี อยู่ที่นี่ เราก็ไม่ไปซื้อมากินเราจะเอาผงแบบนี้ค่ะ ตหกัสวิเลียมีก็เอาแบบนี้แหละค่ะ เอาตามสะดวกของเรานะคะ มันก็รสชาติเหมือนรสดีนั่นเองค่ะ ถามว่ารสชาติของผักเขาเป็นรสชาติแบบไหนก็เหมือนยอด ถ้าว่ายอดผักชะอมนะคะ ผักชะอมเขาจะกลิ่นแรงกว่านั่นเองค่ะ มันก็จะเหมือนผักกระถินของเรานั่นแหละค่ะ แต่เราก็เอามาดัดแปลงทำกินได้เนาะค่ะ ตอนทอดกระทะร้อนแล้วอย่าให้ไฟแรงนะคะ ถ้าไฟแรงเดี๋ยวผักเขาจะไม่สุก เพราะว่าหญ้าตั๊กแตนนะคะ อีกพันหนึ่งอันนั้นเราสามารถรับประทานดิบๆได้นั่นเองค่ะ แต่อีกสายพันธุ์หนึ่งเป็นตระกูลถั่วนะคะ ที่ยายสนชอบเรียกถั่วหนูหรือว่า ฮีรินแฮรเนตตา ยายสนจะเรียกเขาว่าถั่วหนูนั่นเองค่ะ อันนั้นละค่ะ อันนั้นเรายังไม่เคยรับประทานดิบๆแล้วค่ะ เพราะว่า บางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่ผลีผลามกินค่ะ พี่ๆน้องๆคนเข้ามาอยู่ใหม่ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการเก็บหรือว่าการรับประทานด้วยค่ะ ไม่ใช่ว่ามันจะกินได้กันทุกคนนะคะ เกิดเวียนหัวเวียนหน้าอ้วกแตกอ้วกแตนเดี๋ยวจะมาโทษ อ้าวยายสน แกพาหนูกินนี่นะ ไม่เอาค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการเอามานำรับประทานด้วยค่ะ อย่างเช่นถั่วหนูทำไมยายสนถึงกล้ากินเพราะว่าหลานสาวยายสนมาอยู่ก่อนพากินค่ะ อันนี้เราก็หุงข้าวไว้รอแล้วค่ะ อันนี้ก็จะสุกแล้วค่ะสำหรับไข่เจียววันนี้ของพวกเรา ถามว่าคุณตากินไหม คุณตาก็นั่งอมยิ้มค่ะ มาใหม่ๆแกก็ดุยายสนเหมือนกันไม่ให้กิน ก็เลยบอกว่าหลานสาวพากินนั่นเองค่ะ ก็เลยกินเดี๋ยวต่อจากนี้เดี๋ยวเราจะไปผัดผักชีล้อมนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นผักชีล้อม มาลายตะไทยรัวกับมาลายตะเออละยีละยะวาละกอยซิปุริชิลิโซยะกัสวีเลียมิเซกาซิเต็มป้ายติตานอันนี้ก็เหมือนกันค่ะผักชีล้อม เยสนลองเอามาทำดูหลายอย่างนะคะ หลายเมนู แต่ว่าเมนูที่อร่อยสุดคือว่าผัดแบบผักบุ้งไฟแดงนี่แหละค่ะ ก็เหยาะซอสลงไป ก็เหยาะผงนัวลงไปอีกเหมือนเดิมค่ะ ผงนัวชนิดนี้หาซื้อได้ในห้างที่นี่นะคะในซุปเปอร์มาร์เก็ตที่นี้ เพราะว่ามันเป็นรั่วหมู รั่วหมูก็คือว่า อืม ปลอดสารนั่นเองค่ะ อันนี้เราก็เติมน้ำลงไป มาลายตาลิสะเวตาวหันเวตา สิเต็กกะโต อันนี้ก็สุกแล้วค่ะ ยายสนก็เทแบบระมัดระวัง มันจะหกนั่นเองค่ะ จานมันใบเล็ก อันนี้หน้าตาของเขาก็จะมาเป็นแบบนี้ค่ะส่องไปนอกหน้าต่างพี่น้องจ๋า คุณตาขยันจริงๆ บอกว่าคนคนนี้ขยันจริงๆ เมื่อกี้แกนอนอยู่นะคะ แกนอนแกโกรนอยู่ ยายสนก็ทำกับข้าว แกเปิดทีวีเสียงดังมาก นั่นแหละค่ะ ยายสนถึงได้ปิดเสียงออกในช่วงในทำอาหารเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าคุณตาอยู่ในบ้านยายสนจะทำคลิป ยายสนจะ ปิดเสียงออกทุกครั้งเพราะว่าคุณตาดูทีวีนั่นเองค่ะ แกนั่งดูทีวีแกก็หลับไปด้วย เสร็จแล้วแกก็โผล่ไปนู่นไปรดผักซะงั้นแหละ มาค่ะ มารับประทานด้วยกันค่ะ ตุลกะเสื้อนาน ยายสนก็กินแบบอร่อยอร่อย ถ้าใคร กินพวกน้ำพริกกะปิได้นะคะ อันนั้นจะอื้อหือแซ่บเวอร์เลยค่ะ ยายสนแพ้ยายสนก็ไม่กินขนาดไม่กินกะปินะคะ อันนี้ก็ยังเสียงไม่มีบางทีบางครั้งเราก็กินปลาของบ้านเขามันก็แพ้นะคะ ก็เลยไม่กินพวกอาหารทะเลอะไรพวกนั้นนะคะ ก็เลยพลาดโอกาสของแซ่บๆไปค่ะ ก็เลยกินตามมีตามเกิดน้ำพริกปลาผงของตัวเองอีกเหมือนเดิม <laughs> กินแบบไม่ดูหน้าดูตาพี่น้องเลยค่ะ ตอนนี้ก้มหน้าก้มตากินเลย ก็มารับประทานด้วยกันนะคะ อันนี้ก็เอามาโชว์อีก อันนี้เป็นผักชีล้อมค่ะ ผักชีล้อม อือหือ สุดแซ่บเลยค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวยายสนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายสนด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นผักสดอันสดค่ะ เดี๋ยวจิ้มสัก ปุ้มหนึ่งนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้า วิดีโอหน้าคุณพระรักษาทุกท่าน กราบขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ เฮ้ยปลาไก่กินเลย รักทุกคนนะคะ บ๊ายบาย